ทีนี้จากข้อมูลเรื่องของธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยทุกสาขาทั่วประเทศนะครับเปิดรับลงทะเบียนแอปพลิเคชันทางรัฐทางศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมนะครับก็ได้ดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงโดยธนาคารอิสลามเนี่ยนะครับก็บอกว่าประเด็นดังกล่าวนั้นเป็นข้อมูลจริงนะครับ ตามที่รัฐบาลได้มีการประกาศให้ประชาชนทั่วไปนะครับที่ใช้โทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนเริ่มลงทะเบียนใช้งานแอปพลิเคชันทางรัฐเพื่อรองรับการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทนะครับผ่าน Digital Wallet ตั้งแต่เมื่อวันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาซึ่งธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยนะครับหนึ่งในสถาบันการเงินรัฐวิสาหกิจของสังกัดกระทรวงการคลังเนี่ยนะฮะ ก็ได้ร่วมเปิดจุดให้บริการรับลงทะเบียนแล้วก็ให้คำปรึกษาสำหรับผู้ที่ต้องการลงทะเบียนที่สาขาทั่วประเทศ โดยทุกวันศุกร์นะฮะจะมีการตั้งจุดให้บริการที่มัสยิดเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องมุสลิมช่วงละหมาดประจำวันศุกร์เริ่มตั้งแต่ สอง สิงหาคมที่ผ่านมานะครับเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ได้ออกพื้นที่ไปยังมัสยิด ห้า จังหวัดชายแดนภาคใต้ และในจังหวัดอื่นๆที่มีพี่น้องมุสลิมทั่วประเทศครับ นอกจากนี้นะครับยังได้มีการเตรียมความพร้อมเปิดให้บริการสำหรับกลุ่มประชาชนทั่วไปที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนะฮะที่จะเปิดให้ลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันที่ สิบหก กันยายนถึง สิบห้า ตุลาคม หกเจ็ด มาลงทะเบียนแล้วก็ให้คำปรึกษา นะการลงทะเบียนดังกล่าวทั้งนี้เนี่ยนะครับเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้รับข้อมูลข่าวสารจากธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยกระทรวงการคลังก็สามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ของ ไอแบงค์ ดอท ซีโอ ดอท ที เอช นะครับหรือสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับที่ หนึ่งสามศูนย์สอง ใครที่เห็นข้อมูลที่อยู่บนโลกออนไลน์นะครับที่จะไปกู้เงินกับ iBank นะท่านก็โทรไปสอบถามก่อนนะครับว่าข้อมูลนั้นเป็นจริงหรือเปล่านะครับเพราะว่าข้อมูลของธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยเนี่ย มิจฉาชีพเอามาใช้เยอะมากนะครับฉะนั้นใครที่อยากจะขอสินเชื่อกับธนาคารอิสลามนะครับก็ลองโทรไปถามก่อนว่ามีสินเชื่อตัวนี้จริงหรือไม่จริงอย่าเพิ่งไปแอดไลน์มั่วซั่วนะครับไม่งั้นเนี่ยโทรศัพท์ของท่านอาจจะถูกดูดเงินได้นะครับทุกคนครับติดตามรายการของเราได้นะครับนอกจากผ่านทางมายาฮอตนิวแล้วทางหน้าจอทีวีนะครับท่านสามารถติดตามผ่านทางช่องทางออนไลน์ได้นะครับสามารถไปดูย้อนหลังได้นะครับผ่านทาง Facebook แล้วก็ TikTok นะครับ search คำว่า TCNN Network นะครับหรือทาง YouTube นะครับคืบหน้าข่าว TCNN นะครับ